เปิดวาร์ปสแตนด์อินของโป๊ปธนวรรธน์ พ่อเรืองพ่อริดหล่อทะลุกล้องจนคุณต้องถามหาค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดเล่นเอาฮือฮาไม่น้อยแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ภาคต่อ ซึ่งเป็นละครที่มียอดฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว ทางด้านของหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์เองนะคะ รับบทเองถึงสามตัวละครค่ะ ได้แก่พ่อเดชในวัยกลางคน ลูกชายฝาแฝดอย่างพ่อเรืองที่มีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่ ส่วนแฝดน้องอย่างพ่อริดมีนิสัยต่างกันสุดขั้ว มีความขี้เล่นสนุกสนาน ซึ่งหนุ่มโป๊ปเองเขาก็ตีบทได้แตกมากๆ เล่น character ชัดเจนค่ะ ล่าสุดนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม ก็มีเรื่องให้แฟนๆได้ฮือฮานะคะ เพราะว่ามีชื่อของชายหนุ่มคนนึงค่ะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำฉากที่สี่ พี่น้องแห่งบ้าน วิสูตรสาครกำลังพูดคุยกัน ซึ่งก็มีการใช้นักแสดงแทนก็คือสแตนด์อินในบทของพ่อเรืองนะคะ ที่จะเดินผ่านพ่อริดกำลังฉายเข้าฉากโดยหนุ่มโป๊ปเองในจังหวะเดียวกันที่สแตนด์อินเดินผ่านหน้ากล้องไปก็ทำแฟนๆกรี๊ดกราดกับความหล่อยกใหญ่ค่ะ จนพากันถามว่าหนุ่มคนนี้คือใคร ขอเปิดวาร์ปกันหน่อย หนุ่มคนนี้ก็คือหนุ่มกีตาร์วีรกุล ประวัติหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะคะ จบจากคณะศิลปศึกษา สาขาวิชาดนตรี คีตศิลป์ไทยศึกษา แขนงวิชาดนตรีไทย ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ รูปร่างความหล่อและออร่า แถมหุ่นเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ